คลิปนี้เราจะมาคุยถึงเหรียญอีเวนต์ใหม่ที่มันเพิ่งมา ซึ่งรอบนี้มาแบบพลิกโผพลิกล็อกกันสุดๆ เนื่องจากว่ามาทีเดียวแบบ 3 เซตกันเลยทีเดียว มีในส่วนของฟี่ให้ดู trait ก่อนนะครับ ฟี่กับตันลูฟี่เนี่ย เมื่ออยู่ในธงลดความเสียหาย 3% นะครับ แล้วก็ลอเนี่ยเมื่อคิ จะเด้งเลือดนะครับ เอ้ยคิดครับคิด ส่วนลอเนี่ยถ้าดึงธงได้เสร็จจะย่น skill 1 8%เหรียญนี้เหมือนกับไคโดวิ่ง อันนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลย ดังนั้นเดี๋ยว trait ตัวละครรู้แล้วอ่ะเอา tag ให้ดูด้วยตามนี้ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะเอาล่ะจากนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดเซตของแต่ละเซตกันดีกว่าว่าเหรียญไหนใส่คู่กับเซตไหนดี อย่างแรกเลยนะครับผมจะคุยถึงตัวลูฟี่ก่อน เพราะว่ามันอย่างนี้เลยอ่ะถ้าถามผมนะ คือควรใส่แบบนี้งงว่าคือแบบเอาเหรียญซ้ายเหรียญขวาอยู่ที่เดิม ที่เปลี่ยนคือเหรียญกลาง เช่นไอเหรียญอันใหม่เนี่ยคือสายโล่ เมื่ออยู่ในธงเห็นปะจะลด damage นะครับ ส่วนอีกเหรียญนึงเนี่ยก็อันนี้คืออีเวนต์2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไอเหรียญเนี้ยเมื่อดึงสมบัติได้ก็เอาไปใส่กับวิ่งไงงงว่าไอเหรียญอันที่มาเนี่ยอันเนี้ยเอาไว้ใส่สำหรับโล่ ส่วนอันเนี้ย เอาไว้ใส่สำหรับวิ่ง แล้วก็ไอเลนล็อกเนี่ยเอาไว้ใส่สำหรับบัตรซึ่งมันแยกหมดเลย ส่วนมีคนถามว่าถ้างั้นใส่แบบ ฟรีอีเวนต์3อันเลยได้ไหมผมมองว่าไม่ เพราะว่า มันแยกอ่ะอันนึงหมัดอันนึงวิ่งอันนึงโล่ดังนั้นใส่ ทีเดียวเลยไม่เหมาะถามผมนะไม่เหมาะโอเคไหมไม่ได้อ่ะ เอาล่ะอันดับต่อมานะครับว่าในส่วนของเหรียญคิดก่อน เหรียญคิดเนี่ยผมให้เป็นแบบนี้ละซึ่ง ถ้าเป็นแต่ก่อนผมจะให้เป็นเซตจาบา ซึ่งจาบาดียังไงนะครับเมื่อคีเมื่อไหร่จะย่น skill 2กับเด้งเลือด แต่อีกเหรียญนึงเนี่ยเมื่ออยู่ธงศัตรูจะตีแรงขึ้นประเด็นคือว่าไอเหรียญสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่เหมาะกับสายคีมากนักเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยครับมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้ผมจะบอกว่าให้หา ID ที่มีซันจิอีเวนต์ ตัวนี้ แท็กตามนี้ทำไมเพราะว่าดูดิคีเมื่อไหร่เด้งเลือดและณตอนนี้มันมาแล้วครับคือเหรียญคิดนั่นเองนะฮะ คีเมื่อไหร่เด้งเลือดอ่ะคุณดูนะ ไอเนี่ยคีย่น skill 1คีย่น skill 2คีเด้งเลือดมีอะไรสุดมากกว่านี้เหรอครับไม่มีแล้วเซตนี้เลยครับและเซตนี้เพิ่ม damage ด้วยดีตรงนี้เลย skill 1 20% skill 2 14% ดีกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับเซตนี้เหมาะมากใส่ดอฟฟี่ใส่อุตะ ใส่อิโซ ใส่ล็อบรุจิคือตัวไหนก็ได้ที่เน้นคีอ่ะ ใส่ไปเลยเหรียญเนี้ยเหมาะที่สุดซาโบไฟยังใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เหมือนกันนะเอาไปตามนี้แล้วกันอันนี้คือเซตของคิด ส่วนลออันนี้สวยสุด3ลอเลยดียังไงอยู่ธงศัตรูความเสียหายเพิ่ม 5% ซึ่ง เราเล่นสายวิ่งเนี่ยเราต้องบู๊ธงศัตรูอยู่แล้วอันนี้เหมาะ ถ้าดึงธงเลื่อนมากกว่า8 70% ดึงธงไวขึ้น 8% มีดึงธงไวด้วยนะครับ ส่วนรออันสุดท้าย ดึงธงได้เมื่อไหร่ย่น skill 1 8%เหมาะกับสายวิ่งอีกเช่นเดียวกันครับ และแท็กได้ตามนี้เลย เคลียร์นะ ครบเลยครับ ครบจริงๆ อันนี้ครบของจริงเลยครับ เนี่ย เห็นป่ะความเสียหายลดลงเมื่ออยู่ในเขตสมบัติเนี่ย ผมเลยบอกว่าเซตนี้คล้ายๆกับ3ไคโด คล้ายเลย คล้ายมากๆ อันเนี้ย เคลียร์นะ เคลียร์นะ คล้ายสุดๆ แต่ประเด็นคือที่มันจะต่างกับ3ไคโดก็คือ ไอ้3ไคโดเนี่ย มัน6แท็ก แท็กที่หายไปของเซตเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของย่นเนี่ยตรงเนี้ยหายไป 10% แต่3ไคโดมี ดังนั้นผมก็ยังให้คำตอบ3ไคโดดีกว่าเหมือนเดิม โอเคไหม อันนี้มี6แท็กแล้วมันมีตรงนี้ แต่3รอไม่มีนะครับ อันนี้ เนี่ยไม่มี เห็นปะ เอ้ยมีนี่หว่าอ้าวหลบหลีกก็มี skill 2หาย เวนหนักกว่าเดิมอีก <laughs> โอเค ผมก็จะบีบตัวที skill 2หายครับ skill 2หาย เนี่ย skill 1 20 skill 2หายไปครับ ก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันว่าแต่ผมก็ให้คำตอบว่า3ไคโดดีกว่านะ เพราะว่ามันได้6แท็กเต็มแบบนี้ ส่วนตัวเลยมองว่าดีกว่าสำหรับ3ไคโด นั่นเองก็น่าจะครบๆนะครับว่าสำหรับเหรียญอีเวนต์ในรอบนี้เหรียญไหนเซตไหนดี นั่นเองเผื่อเพิ่มเติมมีคนถามนะครับว่า อย่างไอฟี่นิกะเนี่ย เหรียญของมันใช้กับตัวอะไรได้บ้างคำตอบคือไม่มีเลยครับ ถ้าผมตอบตอนนี้นะ ไม่มีเลยสักกระอย่างครับทำไมล่ะ ก็คุณลองดูแท็ก แล้วทีนี้ลองไปที่กลุ่มหมวกฟาง ไอตัวของฟี่เองเนี่ย มันไม่มีแบบซัดปิวและเด้งเลือดหรือไม่มีแบบซัดปิวย่น skill 1ย่น skill 2อ่ะ ตอนนี้มันยังไม่มี เนี่ยมันไม่มี ซึ่งเราจะต้องรอในอนาคตถ้ามาเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ไม่มี แต่ถามว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ได้ใช้ในอนาคตไหมคำตอบคือใช่ แต่แค่ไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเอง ชัดเจนนะ เนี่ยก็ตอบไปตรงนี้เลยแล้วกันสำหรับเหรียญฟรีนะ ยังไม่มีคำตอบให้มัน